แข่งจ้า วันนี้ไม่มีแข่งเจ้า วันนี้พักเจ้า
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเหงาสักเท่าไหร่ รู้แค่ว่าฉันนั้นขาดเธอคงไม่ได้ เพราะเธอคือความหมายที่ใจฉันนั้นต้องการ
วันนี้จะมาไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมง เท่านั้นพอนะคะ
เธอเองที่ ว่าวันนี้รักเราต้องจบ ลา ต่อ จากวันนี้
หัวลอกอ่ะ ทำไมมันลอกขนาดนี้วะ ขนลุกขนพอง
สองเคยเข้าใจจากวันนี้ต้องจบ
แพ้ยาสระผมแน่เลยอ่ะ
ว่าจะทนได้
<laughs>
ว่ามันเหงาสักเท่าไหร่ รู้ว่าฉัน นั้นขาดเธอคงไม่ได้ เพราะเธอคือความหมายที่ใจฉันนั้นต้องการ
หิมะตกค่ะ ตอนนี้หิมะตกหนักมาก จริง ตอนนี้หิมะตกหนักมากแบบยื้อขนลุก ดูดิ แพ้ยาสระผมอะ โวยวายแล้วเนี่ย อายุ23ค่ะ อายุ23หรือ25ดี อยากสตาร์ฟตัวเองไว้ที่23อะ ยังรู้สึกว่าตัวเองอายุ23อยู่เลยอะ อืม จริงๆยังรู้สึกว่าตัวเองอายุ23อยู่เบย
เป็นอีกวันที่ต้องไกล หวังว่าเธอนั้นเข้าใจ ไม่เคยได้เจอกันสักเท่า เอาจริงๆเรื่องนี้ฉันก็เศร้าใจต่อให้
โอ้ยถ้าเขามีน้องเขาไม่มาแข่งหรอก
สิ่งที่ต้องกันทำงานเก็บเงินคือสิ่งที่ทำตาม
เขามีน้องเขาจะมาแข่งได้ไงเนาะ
เป็นความสัมพันธ์ระยะไกลโทรทิ้งไว้
ใช่ไหมล่ะ มันดูโซมอะ
ก็เพียงอยากอยู่ใกล้ๆแต่ตอนนี้มันยังไกลเฝ้าเธอนอน
อยาก ไว้ผมข้างหน้า
โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ว่าจะกี่นาที
อีกได้ไหม
ฉันก็จะไม่
ถ้าแบบ
วางสาย
เอามันลงมาเยอะอีกได้ไหม
ชั่วโมงฉัน
ใครเป็นช่างตัดผมบ้างคะหนูอยากถามว่า ถ้าแบบหนูไม่ได้ไว้หน้าม้าแบบนั้นอะแต่หนูอะ ทำผมแบบข้างหน้าตรงเนี้ยหน้าม้าซีทูอะ หนูสามารถตัดให้มันเยอะแบบนี้ได้ไหม
ขอเธอโทร
หรือว่ามันไม่ควรคะหรือว่าอันเนี้ยดีแล้ว
กินข้าวยังทำไรครับพอไปเปิดไฟฟ้าแบบสีจะ
มันจะบังบอลได้ยังไงหนูติดหนูมัดผมตลอด
ดูหน้ามาก็ดู
ไหนมีใครเป็นช่างตัดผมบ้างไหมหนูอยากรู้เนี่ยหนูอยากตัดเพิ่มอ่ะหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันบางไปอ่ะมันน้อยไปนิดนึงอ่ะ
ดูแลเป็นความสัมพันธ์ระยะไกล โทรทิ้งไว้เพิ่งว่า ได้โปรดจงสงสารอย่าเพิ่งรำคาญกันได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
ต้องการ
หนูสามารถไหม หนูอยากให้มันมีอีกอ่ะหนูอยากให้มันแบบหนูว่าอันนี้มันน้อยไปหน่อย
จะเฝ้าเธอนอนหลับ โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ว่าจะกี่นาทีฉันก็จะไม่วางสายต่อให้เป็นชั่วโมงฉันก็ยังคง อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แค่เพียงอยากอยู่ใกล้ๆแต่ตอนนี้มันยังไกลเฝ้าเธอนอนหลับ
ไม่มันเป็นหน้ามาซีทรู ก็จะไว้ประมาณนี้อะค่ะไม่ได้แบบว่าไม่เอาสั้นกว่านี้
ต่อให้เป็นชั่วโมงฉันก็ยังคง อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
ลองเลย
เพียงอยากอยู่ใกล้
มันจะแบบมันจะยากไหมหมายถึงแบบเวลาเราทำ
ๆทำได้แค่นี้ ตอนนี้เรายังห่างกัน งั้นทำได้แค่นี้เอง ร้องเพลงให้เธอ ได้ฟัง
สวยกว่าวันในทีวีไม่เท่าไหร่ เขาต้องบอกว่าตัวจริงสวยกว่าในทีวีอันเนี้ย ก็จริงนะ <laughs> เออ ทำเล็บที่ ร้านทำเล็บนี่จะบอกว่าที่มันมีคลิปอันนี้ออกมาไม่ได้นิ้วกลางนะแต่มันคือนิ้วนี้ มันเป็นรูปยิ้มก็คือส่งให้เพื่อน ก็แกล้งแกล้งกันกับเพื่อนนี่เดี๋ยว เห็นปะ
บอกเธอที่มา
มันเป็นรูปยิ้ม ไม่ใช่นิ้วกลางจ้า นิ้วนางจ้า
บอกเธอที่
ไหนไง
ฝัน คงสดใส
สรุปเดี๋ยวไลฟ์ เด้ง เขาหาว่า
ไม่ไกล
ชูนิ้วกลางให้
จากเธอ
ขำเลย
เรา บอกหัวใจ
ไม่ไปไหนกันหรอที่ไทย5 โมงเย็นเองนะ หรืออยู่บ้านเฉยๆเรากินหมูกระทะกันตอนเย็น แบบนั้นเหรอคะหรือนอนเล่นไถติ๊กตอก ไม่ออกนอกบ้านกันเหรอ
จากไปเก็บความรู้สึกดี ที่ยิ่งใหญ่ไม่มี
วันหยุดไม่ไปไหนกันเลยเหรอ
สวยดังใจ
ใช่ไหม ในเนี้ยต้องมี50%แหละที่กินหมูกระทะวันอาทิตย์อะใช่ไหมพูดถูกไหม
ซบลงไป หัวใจ
จริงเหรออันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
บอกเธอ
ใส่บ้างค่ะตอนกลางคืน
ฝัน คงสดใส
อากาศร้อนเหรอที่ญี่ปุ่นหนาวแล้ว
ไม่ไกล จากเธอ
เธอ กำลังกินเลยมีแต่หวยที่ไม่เคยจะถูก ไม่เป็นไรอยู่นี่ก็กินปิ้งย่างก็ได้แต่ไว้ถ้าวันไหนได้กินหมูกระทะเดี๋ยวจะอวด นะคะ เพราะว่า
ให้เธอนั้น
มีน้าอยู่ที่ นี่แล้วน้ากับเพื่อนน้าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาเขาจะทำหมูกระทะให้กิน
ที่ตัวฉันให้
I'm happy เวอร์เวอร์
นิรันดร์
บ่ได้เจ้าบ่ได้ค่ะบ่ว่างขนาดนั้นจ้าซื้อตั๋วให้บ่ล่ะ แฟนยังไม่มีค่ะยังมีไม่ได้ แม่บอกว่าให้35ก่อนแล้วค่อยมี ล้อเล่นล้อเล่น ไม่ได้เนื้อแล้วเพราะว่าหนูไม่ได้อยู่บ้านตัวเองไงหนูไปแข่งบ้านพี่เตยบ้านพี่เตยเขาไม่มีรางวัลอะไรให้ไง ถ้าบ้านตัวเองก็จะมีเนื้อ1 กิโลกับ gift voucher ไปกินปิ้งย่าง โอ้ยไม่แขนกินปิ้งย่างอีก100,000 เยนสุดปัง เนื้อ A5 1 กิโลกรุบกริบ อยู่ไม่ไกล จากเธอ ไม่ โหมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น1 กิโลอ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าที่ได้อ่ะ1 กิโลหรือ500 กรัมเพราะว่า มันได้สองคนไงแบบนั้นอ่ะ เพราะว่าปิ้งย่างก็คนละ500,000เอ้ย50,000แต่ว่าไปกินด้วยกันอยู่แล้ว หมายถึงกับเพื่อนคนที่ได้นะ
ใจที่มีเอาไว้ที่ปลอดภัย
อ๋อหนูก็ไม่ทราบค่ะว่าทำไมเขาถึงให้เนื้อแต่ว่าหนูรู้แค่ว่ามันแข่งที่บ้านหนูไงค่ะ เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ประมาณนั้น เพราะไม่แข่งอะ มีใครดูสวีทโฮมแล้วบ้าง มันมาแล้วเหรอ มันมาแล้วมันจบแล้วไหมอะมันมาจนครบแล้วไหมอะ
รักแล้วเขาก็ทิ้ง เลยมานั่งเสียใจ
พี่หวานไม่มา ซ้อมอยู่หรือเปล่าพี่หวานอะ อ๋อพระแม่อาจจะไม่ให้นะคะเพราะว่าไปคนไปขอน่าจะเยอะอยู่ค่ะนี่เป็นไงเลิศ
เสมือนว่าเป็นลูกค้า เธอเป็นอันตรายยิ่งกว่าเจงกิสข่านโลกนี้ไม่สวยงามเหมือนกับในนิทาน
จริงเหรองั้นปีนี้ต้องบินมาตะโกนเชียร์ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ ใกล้กว่าตุรกีอีกนะ
หัวใจฉันคงจะชาและจะกลับไปเป็นคนที่ไม่ค่อยแซ่ดูเหมือนจะทิ้งทุกคนมาเป็นโดนทิ้งตอนนั้น
วันนี้หนูไม่มีแข่งค่ะเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหนูแข่งไป2 วันติด อาทิตย์นี้ก็เลยแข่งแค่วันเดียว
มันคงเป็นเวรกรรมที่ต้องมานั่งเสียใจเสียอารมณ์เสียเงินเสียดายถึงฉันไม่ใช่คนดีในความ
อย่าลืมไปให้กำลังใจสองกันเยอะๆนะคะ
ฉันยังหาของ
อืม หนูก็ไม่ทราบค่ะว่าหนูเคยตกลงสุดเท่าไหร่ เออ
ทิ้ง นี่แหละความจริง ที่โหดร้าย
คริสต์มาส
ไม่รู้
ไม่รู้เลยว่าจะไปไหน ถ้วยจักรพรรดิไม่น่าจะมีไทย นะ คะ I don't know เอออันนี้มันไม่ได้ เคยครับเคยจัดฟัน หิมะที่ว่านี่คือหิมะบนหัวนะตก เมื่อวานมันไม่มีถ่ายทอดทาง True ID มันต้องไปดูทาง ของเขาอะค่ะ แล้วมันต้องเสียตังค์อะอันนั้นนะถ้าจำไม่ผิด ฉันยัง
ฉันคงต้องไป คงรั้งฉันไว้ไม่ไหวเหมือนทุกครั้งที่เธอทำ ที่ตรงขบวนรถไฟ ที่ยิ้มให้ฉันมันเคยเหมือนวันแรกที่เจอกันมันทำให้คิดถึงเธอจังเลย
ไม่เจ็บค่ะ
พอนึก
มันเป็นป้ายแบบมันเป็นป้ายไม่ใช่ป้ายแบบไฟ LED ไงค่ะ
พรุ่งนี้มันคงไม่มี ช่วยกอดให้อุ่นอีกครั้งและจำให้ดี วันเวลา หมุนเป็นวงยังย้ำเรื่องที่เคยมีจริง
อืมอืมอืม อุ้ยหลุดแล้วอันนี้
เธอมองให้ดีบางสิ่ง เราทิ้งมันไปง่ายได้เหลือเกิน
กรี๊ดมันออกมาค่ะ
คำเป็นคำ
พูดเยอะๆตอนอยู่ในเกมมันจะได้คลายความกดดัน
ฉันรู้ว่าเธอก็หวังให้ฉันพูดมัน
เวลาทำได้แต้มกรี๊ดมันออกมาค่ะ
ฟ้าไม่เป็นดังใจ
และพูดเยอะๆนี่ช่วยได้ มันเหมือนเป็นการคลายความกดดันในตัวด้วย
แค่ ท้ายแล้วคงต้องไป กอดกันเพื่อลืมเรื่องราวที่เราเคยทำให้รักตรง โปรดเธอกอดฉันและย้ำเตือนถึ
ความทรงจำว่ารักกันมากเพียงใด
เธอเคยบอกกับฉันว่าเธอเป็นคนขี้เบื่อแต่ก็อยู่กับฉันทั้งที่เป็นเรื่องที่แปลกฉันขอโทษจริงๆสุดท้ายเป็นฉันที่เตือนเมื่อเธอมองว่าผมจะรวม
กลับนู่นเลย กลับปีหน้าเลยค่ะ
ทำเธอเสียใจ แต่ไม่มีเลยที่เคยเสียดาย ต้องได้เสียไปฉันยัง
กลับไทยปีหน้าเลย
ก่อนที่เธอเอ่ยวาจาฉันมองลงในดวงตาคู่นั้นทั้งรอยยิ้มและหยดน้ำตาที่ไหลมันก็ไม่มีอะไรช่วยรั้งคงถึงเวลาต้องบอกลาเธอ
งงโหยิ่งสนามพี่เตยนะ
คงไม่มีฉันคนเดิมให้กลับ
สนามที่แข่งเมื่อวานอะ มันสว่างมากแล้วแบบ พื้นมันสะท้อนแสงไม่เท่าไหร่ พื้นสะท้อนแสงอีกแล้วข้างบนอะลงไฟแบบ มึนหัวมากตอนแรกๆ
แค่ปลอบใจแต่หันกันมาขอบคุณกันนะเราแค่บอกใครก็น้องจะหลับตาพี่คว้าเธอมากอดไว้จากนั้นจึงบอกลาเราเลิกกันตลอดไป ใครบางคนบางครั้งที่เดินมาเพื่อจากกัน
โค้ชดุไหม
หากว่าฉันหมดใจมันคงเป็นความบังเอิญว่าเรามาพบผูกพันที่เราทำได้จริงๆ
ปกติ
แค่จดจำและคงไม่โทษเธอที่ทำให้ฉันท้อใจ
เจอค่ะเจอพี่เตยเขาแข่งสนามเดียวกันพี่เตยแข่งก่อน
พอในตัวเธอนั้นปลอดภัยไม่ว่าในอ้อม
หนาวแล้ว ญี่ปุ่นหนาวแล้วที่นี่ก็หนาวแล้ว พี่ไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่นนะสิ ไม่ได้รอบเลยค่ะหิมะตกแล้วหิมะจากหัวพี่อะตกแล้ว ได้กินขนมอร่อยอร่อยไหมได้กินจ้า ได้กินขนมอร่อยอร่อยแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยกินขนมแหละไม่จริงอะ จ้าจ๋า แม่มาไลฟ์กับหมีสิหมีไลฟ์สดอยู่
ดูสภาพเป็นไรอะไรเที่ยวมายังไม่ได้เปลี่ยนชุดอะไรเลย
เที่ยวอะไรตั้งแต่เมื่อคืนอะนะ
รอ
ใจเย็นไลฟ์อยู่แค่นี้ก่อนนะเอ้ยแค่นี้ก่อนนะคะไปแล้วบาย